สวัสดีค่ะเจนเทน Channel ค่ะ มื้อนี้อีกมื้อหนึ่งนะคะ มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มื้อนี้ค่ะโครงการพันล้านอีกคือเก่าค่ะพี่น้องสิเฮ็ดหยังวะติ มื้อนี้ว่าคิดว่า ไปซื้อมาแล้วเนาะพันบักฮุงมา พันบักฮุงน่ะซื้อมาแล้วเนาะ บัดนี้สิปลูกบักฮุงฮอลแลนด์ ซื้อมาหกต้นปลูกบักฮุงฮอลแลนด์นะคะปลูกอยู่หม้องใดวะติ แถวนี้แหละค่ะ แถวหลังบ้านเจนนี่แหละค่ะ นี่นะคะ แถวหลังบ้านเจนนี่แหละค่ะ ว่าเป็นจังไดเฮามาเบิ่งกันนะคะ เนี่ย ถุงบักฮุง หลุม โอ้โหขุดหลุมนะเมื่อกี้นี่ สุดยอดเลย เขาบ่รู้ว่าเอาคุมหลุมละเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ ขุดแล้วค่ะ มาสิขุดอีกอยู่นี่ มีอีกอยู่ มีอยู่หกต้นนี่บักฮุงฮอลแลนด์มีอยู่หกต้น สิขุดหกหลุม เอาไว้ สิเริ่มขุด อือหือ สุดยอดเลยพี่น้อง <laughs> กระจกก็จนสีร้อนพุ่นละค่ะ ฮะ ขุดเองเลยค่ะ หลุมน้อยหลุมใหญ่เท่าไหร่ล่ะ ไปประมาณ ไม่ได้ประมาณการ แกนว่ามันหัวที่หลอก เสร็จเสร็จเสร็จ สุดยอดค่ะ สุดยอดเลยพี่น้อง เจนเฮ็ดเองได้นี่ ต่อไปนี้ก็สิเป็น ผสมดินก้อนว่าซั่นเพิ่นว่า ผสม ผสมหยังวะติ อะ นี่ ฝุ่น ฝุ่นขี้งัว อันนั้นอยู่ไสน้อ ไปเบิ่งกันเด้อค่ะ ปูนขาวค่ะพี่น้อง ให้ปูนขาวลงไปน้ำประสันเพิ่นว่า ปูนขาว แล้วก็ฝุ่น จังซี่ ถ้านั่งลงนี่ก็สิลุกได้บ่ อ่ะ ปุ๋ย ดิน ดินอยู่นี่ ดินสำหรับที่สิปลูก ผสมกัน เพื่อหยังเพื่อบ่ว่าให้บ่ให้ ดินข้างล่างมันร้อน ว่าจังสั่นผู้รู้เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้องเอาเต็มที่เลยเนาะ ปูนขาวเขาดิ ถุงละสิบบาท สอบละสิบบาท ก่อยใส่กัน ก่อยใส่กัน ก่อยแล้วเทลง ก่อยแล้วเทลงเทลง ต้นมะฮุงมา กันไกลมา <laughs> อ่ะมืดมืด อากาศยามแลงค่ะบรรยากาศยามแลงค่ะเป็นจังซี่ล่ะค่ะ เปิด เพิ่นบอกว่ามายุ่งมายุ่งนี่ตัดออกก็เพิ่นว่าตัดตัดตัด ตัดออก อ่ะเสร็จแล้วนะคะพี่น้อง นะคะ บอกว่าให้ปลูกเอ็นเอ็น <laughs> รดน้ำค่ะ รดน้ำกัน เสร็จแล้วรดน้ำเพิ่นว่า เฮ็ดตามกระบวนการเนาะค่ะเนาะ สุดยอดเลยค่ะ โอเค ที่เรียบร้อยนะคะ ฮอลแลนด์หกต้น ฮอลแลนด์หกต้น แล้วก็ดำเนินเตี้ย ดำเนินเตี้ย สองต้น แล้วก็มะฮุ่งงาอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เรียบร้อย เขาจะมาเบิ่งผลกันพุ่นละนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าโครงการพันล้าน หลายหลายโครงการนะคะหลายอย่างนะคะ ที่เจิ้นที่สินำเสนอหรือว่าเฮ็ดไปนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดนำฮั้วนำสวนไปนี่แหละก็มีความสุข อย่างหนึ่งนะ ไป เพิ่นว่าบักหุ่งบ่ค่อยมักน้ำแต่ว่าหั้นปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ ปลูกใหม่ก็เลยใส่น้ำสิหลายๆเติบก่อน เพื่อป้องกัน ให้มันดินมันอยู่โต อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจเทน Channel ขอขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจนเทน Channel ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า